อ๋อมันถึกแล้วป่ะเนี่ย
ใช่
นั่นเบ็ดความมัน
อยู่กลางน้ำบ่ เบ็ดเผือกบ่
เบ็ดมันใส่ขวด
หัวแล้วโยน
เดี๋ยวเข้าฟังก่อน
เทคนิค การใส่เบ็ด
มันยังมันเอง
อันนี้ก็ ขวดนี่สิ ป่าป่าถือกันมีมีมีเบ็ดผูกไว้เนี่ย เบ็ดผูกไว้ ก็โยนขวดลงไปขวดก็ลอยน้ำมันนี่ป่าป่าถือแล้วนั่น ป่าถือเบ็ด โอ้โทษโทษโทษไปแล้ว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  โอ้ก็จะ มันดึงขวดลงมาตัว นั่นปลาปลาดุก คือปลาดุกหลงเบื้องเบื้องหัว
เดี๋ยวจะเข้าไปนะ เอาไปนี้
ปลานิล โจ้ วันวันปลาดุก โอ้บึกเยอะบึกเยอะตัวน่ะ ปลาถึกเบ็ดปลาถึกเบ็ดดูดูดู บ่ตัวน้อยตัวบึกเยอะหนึ่ง โอ้ ของจริงเลยนะมันของเล่นๆนะตุ้ม
มันออกมาแต่เสร็จบุญเนี่ยเราว่าบ่บ่บ่ได้บ่ปล่อยดิ
โอ้ยหมาน้ำแล้วหมาน้ำแล้ว
นี่ สามตัว
โอ้ ดูบ่ตัวน้อยก็ตัวบ่ใหญ่ก็ตัวนี้ อันนี้คือปลาปลาถึกเบ็ดเด้อครับ มันปลาเนี่ย
หาออกซา
ปลาน้ำทงน้ำนา มีมีทุกทุกชนิดปลา
ฮะ
ปลาปลาหยังปลานิล
ปลานิล
อันนี้ใส่ใส่แล้วย้อนลงไปหั่นบ่
แม่นก่อนขี้กระเดียนแล้ว
โอ้ย้อนย้อนลงเลย โอ้ใส่เบ็ดแบบง่ายๆเลยนะ อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กับธรรมชาติ นี่ไก่ก็หากินพวก มดพวกแมง พวกตั๊กแตน อยู่ทุ่งนานี่คือจั่งอยู่ ใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้ครับ รอบๆทุ่งนาก็อันนี้ก็สระก็สิมีปลา จะกินปลาก็ เอาแหมาหว่านเอาเบ็ดมาใส่ ค่ำมาหาส่องกบส่องเขียดเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา มันเป็นตลาดเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ย่อยๆมันย่อยกว้างใหญ่ กว่าบิ๊กซีอีก เบิ่งพวกไก่ก็หากิน นี่ก็ช่วง ตอนเช้าๆ เสียงนกเขาก็ฮ้องตุ๊กตู้ตุ๊กตู้ ธรรมชาติ แต้มแต่ง สุดทางที่สิบรรยาย เนี่ยในป่าเขาก็สิมีกบ มีเขียด มีปลานะในน้ำ ใน ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพิ่นว่านี่แหละธรรมชาติบ้านนอกบ้านนา อันนั้นก็ต้นบักพร้าว อยู่สวนอยากกินก็ได้กินนะต้นกล้วยป่ากล้วยสวนกล้วย ตกค่ำคืนมาก็มาส่องกบส่องเขียด ปูปลาก็บ่อึดแนวอยู่แนวกินเบิ่งไก่แม้แต่ไก่มันก็หากินนะพวกมดพวกแมงพวกตั๊กแตน ค่าใช้จ่ายบ่มีครับอยากกินก็หาส่องกบส่องเขียดหานี่นี่สระน้ำก็มีปลาอยู่นี่